เปิดกล้องมาพี่น้อง มาอยู่กลางทง พ่อมีแต่เข่าล่ม เกี่ยวเข่ากันยังบ่แล้ว แดดคักพี่น้องมื้อนี้แดดคักแดดแน่อีหลีนี่ กลางแจ้งแดนแด้ ไป เอา กราบสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ ก็ยินดีเข้าสู่ช่องลุงไล่บ้านนาคือเก่าคือเดิม ไป มื้อนี้เกี่ยวข้าวบ่าวขอด ไปเบิ่งบ่าวขอดเพิ่นสิเฮ็ดหยัง โอ้มาแดดแดดแดดแด้แท้ ปาด โธ่ข้าวมันคือได้หลายแท้อันนี้ โอ้
เอาแล้วบ่
บ่าวขอดคือได้ข้าวหลายแท้
โอ้ก็ได้หลายอะเนาะเขา
เอ้า สวัสดีพี่น้องเพิ่นแหน่ป้าลุงเพิ่น
เออสวัสดีพี่น้องเด้อว่ะมามามาเฮ็ดข้าวซอยกันนี่กวาดนี่โอ้ข้าวหลายมีมุงแยงตากนี่เด้
โอ้บ่ปาดได้หลายอีหลีเอากวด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 ตากตัวนี้
ยังอยู่ รถสองรถรถมาเทใส่นี่มีทั้ง
พอ
ตากเขาอยู่นี่
ได้ข้าวหลายคักเนาะปา
หลายดีแล้วหุ่นยังมันเบิดยังเกี่ยวอยู่
ด ยังเกี่ยวอยู่พวกกะแมน
แม่นเนาะ
โอ้โธ่ ผู้บ่าว
มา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 เฮ็ดซอยกันโอ้ย
ผู้บ่าวขอดนี่บ่แม่นธรรมดาเด้นี่ ผู้บ่าวขอด เอ้า กวดเข้าไป
ฮ้อนเด้นี่
แดดคักแดดแน่อีหลีอีหลอเนาะ
เฮ็ดก็เฮ็ดผู้เดียวหาคนมาซอยบ่มี
คือบ่คือบ่หาคนมาเฮ็ดซอย ฮะ คือบ่หาคนมาเฮ็ดซอยเป็นผู้บ่าว
โอ้ยผู้สาวก็เสริมสวยเบิดมื้อเบิดเว็น
<laughs> บ่ผู้สาวเสริมสวยบ่โอ
เออเสริมสวยเบิดมื้อเขามีเวลาไปเฮ็ดนำ
้ยแต่ว่ามักสาวเสริมสวยตัวสั่นน่ะ มันคือโพดแท้ มักสาวเสริมสวยติบ่าวขอดมักสาวเสริมสวยปา
โอ้ เอาก็เนาะสาวงามเว้ยบอกเขาไปเขาก็บ่มาเฮ็ดนำ
ด ย่านแดดบ่
แต่เขาหลายจังซี่ล่ะอยู่ผู้เดียว
บ่เป็นหยังแหล้ว
แง่งก็แง่งหน่อยนึงตากแง่งก็บ่มีใส่
แยงกะแยงน้อยบ่
แง่งน้อยเนาะ
คือบ่ไปเอาแยงนำผู้สาวเสริมสวยมาซะ
มาเด้อไผสิมาซาเขามันก็มาเด้อพี่น้องเอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อนก็ดอเว้ย
แดดเด่นเดเด่นเดพี่น้องเอ้ยแดดคักแดดแน่อีหลี ผู้รถเกี่ยวกะเอาวุ่นๆอยู่ผู้ โอ้สั่น
เขาก็ยังหลายเขายังเกี่ยวคนเดียวอยู่
เฮ็ดได้หลายปานนี้เฮ็ดจังได๋สิกินเบิด
ขายแต่งเมียเนาะ
ฮะ
ขายแต่งเมีย
ขายแตงเมีย
เออขายแต่งเมียว้าเห็นหน้าเห็นห้ลายผู้เดียวดิ
โอ ติ ยับไป ไป เฮ็ดนาก็เฮ็ดนาผู้เดียวบ่
เฮ็ดเฮ็ดผู้เดียวดิ
บ่มันคือโพดแท
อ่าสิบห้าไร่
้บ่าวขอดเฮ็ดนาจักไร่เกาะ
สิบห้าไร่
สิบห้าไร่เฮ็ดผู้เดียว
เฮ็ดผู้เดียว
ลูกเมียก็บ่มี โอ้ผู้ใดอยากมาเป็น แฟนบ่าวขอดเด้อเพิ่น เปิดใจละแต่ว่าเพิ่นไปติดสาวเสริมสวยว่าติ
เออกินสาวสวยอยู่
โอ้ ติดติดสาวเสริมสวย ป๊าดมักบ่สาวเสริมสวยนี่
ว่ากันแล้ว
มักคัก
มาคักเนาะ
เอ้ย
สาวงามมาแตะเนื่องหมู่เก่าเนาะ
สาวงามบ้านตะเนืองหมู่เก้าสาวเสริมสวยมักที่สุด เฮ็ดจังใดก็บ่ลืมบ่
อ่า
หายใจออกใจเข้าก็เป็นสาวเสริมสวยคือเก่าติ โอ้ยแนวนี้แล้วเนี่ยคนมักสาวเสริมสวยนี่
ตอบจะได้
คุยกันมาดนแล้วบอกกับสาวเสริมสวยนะ
<laughs>
มัก คุยกันมาพอประมาณแล้วดิเนาะ
อ่า
เออกับสาวเสริมสวยหวะ เอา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 ยินดีนำผู้ใดมีพบรัก เออกวดไปกวดไปกวดไปมันแห้งฮ้อน ฮ้อนแดดคักอีหลีอีหลอนี่
ก็ซอยบ่เขาพี่น้องเอ้ย
แดดเด่นแดดเด่นแดดท้ายกลางแจ้งคักๆเลยเด้นี่ อี จะเป็นฮ้อนคักฮ้อนนี่ ปูนคือภาษาไปทางพุ่น
ทางไหนล่ะ
ถ้าไปทางพุ่นแล้ว
ขาด แง่ขาดด้วยนี่
แย่งขาดก็คือ
ไปยิบให้ได้ไปยิบได้นี่แง่ขาด
ก็คือบ่เอาเขามางี้ <laughs> โอ้ยแย่งขาดกันงี้บ่เองก็ได้ตัว มันคือสิเป็นหายแท้ นี่นี่อะ
แง่ก็ซื้อไว้ก็บ่มาเบิดได้กลับไปอีก
เกี่ยวเขาบ้าวขอดมือนี่ เขาเพิ่นหลายหลายเด้
ไปตากใส่ละบัด
คือ คือเพิ่นเว้าแล้วสิบห้าไร่พี่น้องโพ่ รถเกี่ยวกับบึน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 อยู่ทั้งเทิงเถอะ ทั้งพี่ก็ยังแมน เดี๋ยวเห็นอยู่นี่ เขาก็ได้ เกี่ยวไป หาไร่บ่ เขาก็ได้เกี่ยวไปหาไร่บ่
เกี่ยวหาอะไรนั่งยังสิบไรอยู่ยังสิบไรเกี่ยวหาอะไรเรา
เลี้ยวบ่เนาะมื้อนี้เลี้ยวอยู่ดอกเนาะ
เกี่ยวอะไรยังสิบไร
เลี้ยวอยู่ดอกมื้อนี้รอบค่ำๆ
ประมาณบ่ถึงหรอก
เลี้ยวเลี้ยวอยู่ดอก โอ้ยได้
แต่ก็ว่ากูเท่าไหร่
ได้ข้าวหลายคักเนาะป๊าดเอาเมียสองโลดเป็นหยังเลยจังสิกินข้าวเบิด
ว่าเอาบ่ได้เนาะ
<laughs>
เขาก็ข้อขาดอยู่เนาะเขาก็ข้อขาดแล้ว
เฮ้ย คันเอานี่เอาเมียสองเนี่ยข้อขาดบ่
ข้อขาดเลยเหรอ
โอ้ยเอามาเอามาก็คือเอามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยได้ ยามนอนก็ไปนอนคนละหม่องผู้ใด
นอนคนละหม่องเนาะ
อือ บ่ได้ให้มาอยู่นำกันนี่ อืมเอาไม่หยังขาวๆเนาะ
ถุงยางห้องขาดบ่ได้
บ่ เว้านัวหัวม่วนกันซื่อดอกพี่น้องเอ้ย
เลยมีแงงมาหยิบ
มัน
ได้มาหยิบ
เพิ่นมาตากข้าวผู้เดียวบ่าวโสด เคยลงคลิปไปแล้วล่ะเทื่อนึง
โอ้ บ่าวก็บ่าวเฒ่าดอก ห้าสิบสองแล้ว
บ่าวโสดบ่าวโสด
ไม่แห้งสิเฮ็ดหรอก
โอ้
<laughs>
เรียกนะบ่มีแฮงสิเฮ็ด
เวียกเวียก
เมื่อยหลายล่ะ
เมื่อยหลาย
โอ
ทั้งตั้ดยางอีก
ย โอ้ตัดอยู่บ่อย่างเมื่อคืนนี่
ยางก็ ยี่สิบกว่าไร่ตัดผู้เดียว
ย่างจนบีแข้งว่ามันห่อสมประโดบ่ปั้น
ตัดยางแล้วก็มาเตะเขาอีก เฮ็ดจังได๋ล่ะบาดสิมีแห้งเฮ็ด บาด
เอาก็เฮ็ดตามที่มีกำลังหั่นแหล้วโอ้เม็ดข้าวเต็มดีเนาะขอดเนาะ เม็ดข้าววะเต็มดีขนาดเลย ชาวไร่ชาวนาพี่น้องเอ้ย อุดมสมบูรณ์ดีอีหลี ทางเมือง สกลนครเฮานี่ อุดมสมบูรณ์คักบ่ ข้าวน้ำซ้ำปลาบ่อึด
งามอยู่บ่ล่ะเขางามอยู่บ่
งามบ่พี่น้องเขานี่ผู้ ตัวเขาคักๆเลยนี่ เม็ดเต็มดีคักอีหลีนี่ เขาพ่อน้ำ งาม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  เอามาให้ยืมไปขายสักก่อนในเป็นหยังจักซาวสอบ เอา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 ออกไปนอกหลายพละเฮียทิม แทนที่สิขึงดึงออกไปทั้งผู้ หม่องมันโนนๆผู้ พัดเอาลงมาทั้งหม่องอัน ค่อยๆ
ไปจะมาเป็นแฟน อยู่เข้า
โทรเอาผู้สาวหัน มาว่า
จะได้อะไรสิเป็นแย่งเก่า นี่นะที่เดือ
ฮะ
มันก็จะได้เมื่อเข็มมายิบเนื้อนี่ ตา
เออกะซะออกไปสะก่อน เขาคือได้หลายแท้ขวด
เข้าหลาย เข้าหลายมีแย่งสีตาก
ได้เข้าหลายอีหลีเด้ เข้ามากเต็มดีขนาดเลยวะ มื้อวานนี่ก็
แย่งก็แย่งขาดเบิด
มื้อวานนี่ เข้า ซอยมืดก็ได้หลายขนาด มื้อวานเอาเข้าขึ้น
มาขนาดตัดตัว
ของซอยมืด ไปเรื่อยๆ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เฮาก็เกี่ยวข้าวมื้อแรกแม่นบ่มื้อนี้ เอาสิลากไปไสอีกบาดเอาเฮ็ดไป
ก็ไปสิแล้ว
โอ้ย เฮ็ดแบบ คนบ่มีลูกมีเมียนี่แก่ไปตะพึดตะพือตัวนี้ บ้าน อีสานบ้านเฮานี่ก็อุดมสมบูรณ์ข้าวน้ำได้หลายสุคนเนาะขอดเนาะ แม่นบ่ อีสานบ้านเฮานี่ผู้ใดก็ได้ข้าวได้น้ำอุดมสมบูรณ์ขนาดเนาะ
ได้เนาะ
ได้ขนาดได้ปีนี่
ได้หลายแล้วปีไหนก็ได้
อืมได้หลาย
ได้หน่อยก็ได้เขาหลาย
ผู้ใดก็ หน้าหน่อยข้าวหลาย
สามไรก็ได้สามรถ
หน้า หน้าอันพ่อบ่โทนได้จักไร่บ่คือได้หลายแท้
สามหน่อย หกไรพุ่นเนาะ
ได้ข้าว ตั้งว่า บ่แม่นเท่าใด สี่ตันกว่าพุ่นบ่
ตันกว่าเลย
ได้หลายอีหลีของเรา
เกือบสองตันหมดแล้ว
โอ้ย
นี่ก็ได้
พุ่นบ่ เกี่ยวแต่พุ่นบ่
ตันหาตันหกกันละ
ลงแต่พุ่นล่ะก็สิลงกลับมานี่บ่ บ่คอด เอาแต่พุ่นล่ะก็สิลงมานี่แม่นบ่บาดนี้ รถไถนะรถเกี่ยวนะ โอ้ยหมากเขาก็มีแต่ห่วงใหญ่ๆสิพาไปเบิ่งห่วงเขาเด้อ ห่วงเขาบ่าวขอด อืม ผู้ โอ้มันเป็นหน้าดำตัวนี้ หน้าดำตัวให้นี่ป๊าดโถห่วงเขา โสดโสดเตดเสดป๊าดเท้ามันใหญ่แท้ มันเป็นเขาหน้าดำเด้อพี่น้องเด้อ ห่วงใหญ่คัก โอ้ยอ่อนซ้อน แต่ว่าทางนั้นปะขึ้นนอน ขี้ดินทาเลยเนาะนอนทาแล้วทางนะ พอดีละ รถ กำลังเกี่ยวอยู่ทั้งเทิงผู้ โอ้อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน ได้คือให้นี่เบิดเนาะขอดเนาะ ได้อัน ได้คือให้นี่เบิดเนาะขอดเนาะ ได้คือให้นี่เบิดเนาะนี่
เอ๊ะ
ห่วงเขาว่าห่วงใหญ่ดีขนาดเลย
นี่บ่
ใหญ่แล้วมันเป็นเขาหน้าดำ
โอ้ใส่ปุ๋ยลุงรุ่นเลยนี่
โอ้โห คักขนาด
รุ่นสูตรสิบห้าสิบห้า
มัน มันห่วงดีว่าคันได้เบิดทงนี่โอ้ยบ่มีหม่องสิไว้
คักคัก
บ่บ่บ่มีหม่องสิไว้เลยเขานะ โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว เอา ถ่ายไปหลายกะมันสิยาว สิจบคลิป ถ่ายไปหลายมันกะสิยาว สำหรับคลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้ แดดกะฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
ฮ้อนเนาะ
เอา อยู่ดีสำบายมีความสุขร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม